ชื่อไมตรีนะครับอายุหกสิบสอง นะครับเออมีปัญหาสุขภาพเกี่ยวกับเรื่องไขกระดูกสันหลังฝ่อนะฮะ ทุกวันนี้อาการก็คือซีด ซีดแล้วก็เหนื่อยง่ายถ้าทำงานหนัก รักษาก็รักษามาตลอดตั้งแต่ปีห้าสี่ เม็ดเลือดขาวก็ต่ำอยู่ที่ประมาณ หนึ่งพันสามร้อย เม็ดเลือดแดงก็อยู่ที่เอ่อ เอ่อสิบหก สิบเอ็ด สิบสอง นะฮะส่วนเกล็ดเลือดก็อยู่ที่ประมาณแสน นะฮะ วิธีรักษาคือจะต้องให้เลือด ให้เลือดในหนึ่ง หนึ่งเดือนนะให้ประมาณสองยูหรือสามยู แต่หลังจากได้กิน เอ่อ ได้กินอาหารเสริมตัวนี้ลงไปแล้ว เอ่อทำให้เม็ดเลือดขาวเพิ่มจาก พันหนึ่ง พันสอง มาเป็น สองพันสี่ สองพันเจ็ด โดยใช้ระยะเวลาการการกินประมาณเดือนครึ่ง นะฮะ สาเหตุมาจากอะไรไม่รู้แต่ว่า ผมก็ไม่ได้ทานอะไรยกเว้น อาหารเสริมตัวนี้ นะฮะ ก็ทำให้ค่อนข้างมั่นใจว่าอาหารเสริมตัวนี้อาจจะ มีส่วนทำให้เกล็ดเลือดและเม็ดเลือดขาวเพิ่มขึ้น